ครับวันนี้ครับสายๆของวันที่ 23 พฤษภาคม 2567 นะครับ ครับเดี๋ยววันนี้มาเอาเจ้ากวักตับออก หมายสักไม้ครับสายๆแล้วนะครับ ลองออกไปดูครับฝึกเขานะครับ ฝึกเขาเพื่อให้เขาเป็นครับ ตั้งแต่ได้เฉลยมานี่เขาขันดีมากครับเจ้ากวักตับครับ ก็เลยจะฝึกเขาไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยววันนี้มาเอาก็ออกหมายสักไม้ครับ มีแต้มไม่มีแต้มไม่เป็นไรนะครับให้แต่เขาได้ ออกสักหมายครับวันนี้ครับ ไปครับเดี๋ยวไปไล่เขาเนียดเลยครับไปครับ นี่ครับเนียด วิธีซะผมจะซะแก่ คืนมันนี่นะครับคืนมันเนียดนี่นะครับซะ คือจะจริงนะครับ หัวก็เป็นซะครับ ต่อต้นประดูก็เอาประดูซะนะครับ ต่อต้นสะเดาก็เอาสะเดาซะ นะครับ ต่อต้นไหนก็เอาต้นนั้นนะครับก็ เนียนนี่ต่อได้ตรง เขาใหญ่เขาจะว่าเนียนกลาง เห็นไหมนั่นน่ะ เนี่ย ดูเรื่องเวลาตา เอ้ย ไม่ยอมมัน ไป ตาก็ไม่ ตา มีเลยปั้นหมดสายก็ไม่เลย ตามันได้มันรุด ลองดูสักไม้ ไปเข้าไปลองดู เดี๋ยวไหวกกประดู่นี่นะครับ กกประดู่กลางทาง ครับเอาไว้นี่แหละครับ ไว้นี่แหละครับอยู่ข้างๆบ้านนะครับ ไปดูว่าจะมีนกนะ ไปครับเดี๋ยวลุ้นกันครับ เจ้ากวักเข้าขันเรื่อยๆนะครับ แต่ก็ยังไม่มีนกเขาครับ เสียงนกก็อยู่ห่างๆ แถวกงมะขาม เดี๋ยวก็ดูสักครู่ครับก็ขันเป็นระยะระยะนะครับ แต่ว่าใช้เวลาครับ นกป่าไม่ค่อยมีนะครับ การจะเปิดโทรศัพท์ไว้ตลอดก็ไม่ไหวครับ ถ้าขันเองปิดเขาก็ขัน นี่จะมีนกป่าขันห่างๆเขานะครับ เขายังขันครับ นั่นครับ เสียงครับ นั่นนะครับ นั่นครับ ขันเต็มเสียงดีครับ แต่นกป่าก็ไม่เห็น เดี๋ยวก็ดูสักครู่นะครับ เสียงรถมาส่งดินมา ผมต้องกลับบ้านครับ เสียงรถมาส่งดินครับ ต้องไปดูให้เขาเท เดี๋ยวมาลุ้นต่อนะครับ เดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวกลับมาลุ้นต่อครับ ก็ขันดีอยู่ครับ ขันเป็นระยะระยะนะครับ แต่นกป่าก็ยังไม่เห็นนะครับ คอยลุ้นดูอีกสักครู่ครับ ครับ มานอนฟังอยู่บ้านครับ เจ้ากวักทรัพย์ขันดีจริงๆครับ ขันมา ขันดีมาก ขันเพราะได้ ผมได้นกต่ออีกตัวหนึ่งละ คู่กับนำโชค เจ้ากวักทรัพย์ ขันดีมากครับ นั่นครับนะ เสียงหอนอยู่นะ ไม่มีนกป่าหลับ ถ้ามีนกป่าหลับก็โต้อย่างดีครับ เพาะได้ ต้องขันเพาะได้ เดี๋ยวไปชะเง้อดูจักนิดครับ ผมไม่มั่นใจครับ กลัวติดครับ เขาหงอนหงอนหอนหอนนี่ ขันดีมากครับ ขันเป็นระยะระยะ ขันเป็นทอด แต่ว่านกป่าก็มีเบิ่งไม่มีเบิ่ง มาขันทีละคำสองคำแล้วก็หาย ก็จะลอยติดนะครับ เพราะว่าเจ้ากวักทรัพย์ก็ขันไม่หยุด ดูหญ้าขึ้นดู ไถแล้วหญ้าก็ขึ้นงอก หญ้าพิลึก เป็นไงนำโชคเอ้ย ติดละ ยังหงอนลุดลุดลุดกลัวติด หงอนเรียกนกป่า งอนเลี้ยงนกป่าแล้วครับ ไม่มีนกที่แล้ว ครับ ก็อยู่ดีอยู่ เดี๋ยวเราดูสักครู่ครับ สักชั่วโมงครับ ขยันมาดูนี่นะครับ ให้เขาชินนะครับ ให้เขาชินคน ขันเป็นถอด เป็นถอด แต่นกป่างอน ขันดีมาก ได้นกต่อตัวหนึ่งแล้วครับ ได้อีกตัวหนึ่ง ผมชอบมากครับ เสียงเขาเพราะเลย ชอบเสียงเพราะ ครับ เดี๋ยวลุ้นอีกครับ สักชั่วโมงครับ เดี๋ยวจะเอาเขาลง วันหลังไปต่อใหม่ ครับ เดี๋ยวมาเอานกลง เอาเจ้านำโชคลงนะครับ ขันดีมากครับ พอแล้วครับ เดี๋ยวไว้วันหลังค่อยเอาเขาต่อใหม่นะครับ เขาก็เป็นว่าผ่านนะครับ เจ้ากวักทรัพย์ขันดีมากครับ เอาเขาให้กิน เป็นนกต่อได้สบาย เห็นไหม เนี่ย ครับประมาณนี้แหละครับค่อยๆคัดเข้าไปครับ เขาคงจะเป็นนกต่อที่ดีนะครับ ขันดีมากครับ นั่งฟังอยู่บ้านนี่ครับได้ยินชัดแจ๋วเลยครับ ครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะครับขอบคุณมากครับทุกท่านครับที่เข้ามารับชมครับเดี๋ยวพบกับเกษตรข้างบ้าน channel คลิปใหม่นะครับคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ